สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสถพร องค์ปอ
และดิฉันเด็กหญิงสุภคพร นินสูตรค่ะ วันนี้พวกเราจะพาทุกคนมาแนะนำโรงเรียนค่ะ
ณ ที่นี่คือโรงเรียนสมัยศึกษา โรงเรียนรับรางวัลพระราชทานครับ
ปรัชญาโรงเรียนคือ การเรียนดี กิจกรรมเด่น พลานามัยสมบูรณ์ค่ะ
ส่วนแรกพวกผมขอแนะนำท่านผู้บริหารโรงเรียนก่อนนะครับ ท่านแรก ผู้รับใบอนุญาต นายณรงค์ศักดิ์สุริยโชติ ท่านที่สองผู้จัดการนางประภากรสุริยโชติท่านที่สามผู้อำนวยการนางกัญญาจุนแก้วครับ ครับ จากนี้พวกผมจะพาไปดูว่าในโรงเรียนมีอะไรน่าสนใจบ้างครับ
เรามาเริ่มตั้งแต่หน้าโรงเรียน เดินเข้ามาจะเป็นสนามเด็กเล่นขนาดย่อย พร้อมที่นั่งสำหรับผู้ปกครองที่มารับพี่ๆน้องๆนักเรียนหลังจากเลิกเรียนครับ
ฝั่งถัดมาเป็นห้องธุรการที่ผู้ปกครองสามารถติดต่อกับทางโรงเรียนได้โดยตรงค่ะ เดินต่อมาจะเป็นห้องน้องฝั่งอนุบาลชั้นต่างๆนะคะ มีตั้งแต่ชั้นประถมวัยถึงอนุบาล 3 ค่ะ โดยสีสันของห้องจะเหมาะกับน้องมากๆเลยค่ะ
ทั้งนี้ทางโรงเรียนเห็นความสำคัญของการใช้ห้องน้ำของน้องๆอนุบาล เลยได้ออกแบบให้เหมาะสมตามวัยของน้องๆ ใช้ได้อย่างสะดวกสบายเลยครับ
ส่วนตรงนี้ที่ผมกำลังยืนอยู่คือห้องสหกรณ์ของโรงเรียนได้จัดจำหน่าย ทั้งอุปกรณ์การเรียน ขนมพร้อมเครื่องดื่มให้กับนักเรียนครูและบุคลากรครับ
เมื่อมาถึงห้องนี้นะคะก็จะเป็นห้องนาฏศิลป์และห้องดนตรีสากลค่ะ ทางโรงเรียนได้เปิดโอกาสสนับสนุนให้พี่ๆน้องๆที่สนใจทางด้านนี้ ได้มีความสามารถพิเศษและต่อยอดได้ เมื่อได้เข้าไปศึกษาในระดับมัธยมศึกษาค่ะ ซึ่งทางโรงเรียนเราก็มีเครื่องดนตรีไทย และเครื่องดนตรีสากล ให้เลือกเรียนได้อย่างหลากหลายค่ะ หรือน้องๆคนไหนชอบการเต้น ร้องเพลง การรำ ทางโรงเรียนเราก็มีห้องฝึกซ้อมโดยเฉพาะนะคะ
ครับ เมื่อมาถึงหน้าห้องนี้จะเป็นห้องพยาบาล โดยจะมีคุณครูประจำห้องพยาบาล คอยดูแลนักเรียน และปฐมพยาบาลเบื้องต้น เมื่อนักเรียนเกิดอุบัติเหตุจากการเล่นกีฬาครับ
ค่ะ และเมื่อพูดถึงวิชาที่เรียนนะคะ โรงเรียนของเราจะมีแปลงสาธิตเพื่อให้น้องๆ พี่ๆ ได้เรียนรู้ถึงวิชาชีวิตค่ะ โดยบูรณาการกับวิชาการงานอาชีพ เพื่อให้น้องๆ ได้ทดลองปลูกผัก ไม้ดอก ไม้ประดับ แถมยังสร้างเป็นอาชีพเสริมได้อีกค่ะ
นอกจากนี้เรายังมีห้องศิลปะสำหรับให้นักเรียนที่สนใจหรือความสามารถพิเศษได้เข้ามาฝึกฝน และประกวดได้สร้างชื่อให้กับนักเรียน ครอบครัวรวมถึงโรงเรียนโดยมีผลงานต่างๆ ดังภาพครับ สวยงามตามฝีมือเลยนะครับ
ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นสนามกีฬาฟุตบอลค่ะ จะมีเป็นชุมนุมและคลอสสำหรับนักเรียนที่สนใจทางด้านกีฬาฟุตบอล ซึ่งโรงเรียนได้ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนได้ไปแข่ง โดยการการันตีรับรางวัลต่างๆ มากมายค่ะ ถ้าพูดถึงทีมฟุตบอลในหาดใหญ่ต้องมีสมัยศึกษาอยู่ด้วยค่ะ
ต่อมาจะเป็นอาคารพุทธรักษาจะเป็นห้องเรียนของน้องๆ พี่ๆ ตั้งแต่ระดับชั้นป .3 ถึงป .6 ครับ ซึ่งในปีการศึกษานี้ทางโรงเรียนมีการติดตั้งสมาร์ททีวีทุกห้อง เพื่อให้ครูใช้สื่อสำหรับการเรียนการสอน พัฒนาการเรียนผ่านสมาร์ททีวี เป็นห้องเรียนอัจฉริยะแห่งศตวรรษที่ 21 ครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับบรรยากาศของโรงเรียนของเราที่โอบอุ้มไปด้วยความสนุกและวิชาการสำหรับวันนี้พวกเราขอจบการนำเสนอโรงเรียนไว้เพียงแค่นี้นะคะ สมัยศึกษาสวัสดีค่ะ
สมัยศึกษา